สำหรับเจ้า SRAM Transmission นะครับ ก็มีข้อมูลออกมาเรื่อยๆ สรุปที่ตรงนี้ว่า SRAM Transmission อะไหล่ทุกชิ้นใช้ร่วมกับ SRAM Eagle เดิมไม่ได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกันสำหรับเจ้า SRAM Transmission นะครับ ก็คือว่าข้อมูลออกมาเรื่อยๆแหละ ก็จะมียูทูบเบอร์เมืองนอก มีข้อมูลไหลมาเรื่อยๆ รวมทั้ง ข้อมูลในเว็บไซต์เขาเอง เขาบอกว่าใช้งานร่วมกับ Eagle ไม่ได้เลย ผมก็มาสงสัยว่าทำไมใช้งานร่วมกับ Eagle เดิม สิบสอง speed เหมือนกันไม่ได้ ก็เลยได้คำตอบมาอัปเดตเพื่อนๆกันว่าทำไมไม่ได้ ซึ่งมันไม่ได้จริงครับ มันไม่ได้แบบว่าอย่างถ้าเป็น สิบสอง รวมมิกรวมมิตรอื่นๆเนี่ย เราก็รู้กันดีว่าสเปคมันเหมือนกันแหละใช้กันได้ แต่พอเป็น transmission เนี่ย มันคนละเรื่องเลยครับ คนละเรื่องแบบว่าเริ่มที่ผมจะอัปเดตเป็นชิ้นๆไปนะครับ โซ่ โซ่เนี่ยไม่ใช่รูปทรงแค่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าระยะโซ่แคบลง แคบลงเนี่ย มันไม่ได้แคบที่ตัวแผ่น แผ่นข้อต่อนะ มันแคบที่ตัวรูตรงกลางเลย ก็คือสรุปเป็นภาษามนุษย์ว่าโซ่เนี่ยมันจำเป็นต้องใส่กับใบจานที่แคบลงด้วย เพราะว่ารูกลางมันแคบลง ดังนั้นพอโซ่แคบลงต่อมาก็อย่างที่ผมบอกครับ ใส่กับใบจาน ใบจานหน้าก็คือใบจานหน้าเนี่ยต้องแคบลงกว่าเดิมด้วย แคบลงกว่าเดิมสักผมเดี๋ยวข้อมูลผมจดไว้ ติดนึงอ่ะ ศูนย์จุดหนึ่งสาม มิล ซึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสาม มิลเนี่ยสำหรับจักรยานเนี่ยมันเยอะมากครับ เพราะมันเฉลี่ยกัน แสดงว่าขาจานอ่ะผมก็ยังเชื่อว่าใช้กันได้ แต่เราต้องเปลี่ยนใบจานที่เป็นสเปครองรับกับโซ่ครับบางอันสมมติว่าเรามีขาจาน เอ็กซ์ โอ อยู่แล้ว แล้วเราไม่อยากอัพ groupset เราก็ต้องเปลี่ยนใบจานสเปคมัน สเปคมันก็คือตัวตัวฟันจะแคบกว่าเดิม อันนี้คืออย่างแรกครับ พอตัวจานแคบกว่าเดิม สิ่งที่ตามมาเฟืองหลังเนี่ย ตัวตัวความแคบของความแคบของตัวเฟืองเองครับ มันเท่าเดิมครับ เพราะว่าเฟืองหลังปกติเนี่ยมันจะแคบกว่าโซ่มากๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่โซ่แคบลง ศูนย์จุดสาม เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งสาม เนี่ย มันไม่มีปัญหาอะไร แต่สิ่งที่ต่างคือ พอโซ่แคบลงโดยรวมก็จะแคบลงนะ ตัวโซ่ก็จะบาง จะแคบลง ระยะช่องไฟระหว่างเฟือง สิบสอง ฟันเนี่ยจะแคบลง ทำให้เฟือง สิบสอง ฟันจากเฟือง เฟืองเล็กสุดด้านนี้นะ ไปเฟืองใหญ่สุด มันแคบลง สองจุดห้า มิล ก็คือรวมๆมาแล้ว แคบกว่าเดิม สองจุดห้า มิล ในระยะของมันนะครับ แสดงว่าเวลาเราใส่กับโม่เนี่ย เฟืองทั้งหมดมันจะขยับไปทางด้านนอกรถ ไปจับยางตีนผี ให้ให้เข้าใจง่ายๆ ขยับไปทางตีนผี สองจุดห้า มิล แสดงว่าเชนไลน์ก็เปลี่ยน และแน่นอน ขาจาน ขาจานเขาจะ แกนขาจานเลยครับ มันจะยาวขึ้นเลย ยาวขึ้น สำหรับระบบ boost นะครับ ยาวขึ้น หก มิล เช่น เดิม chainline ของระบบ boost เนี่ยมัน ห้าสิบสอง มิล แล้วแกนขาจานมันอยู่แถวแถว ร้อยกว่า ผมจำตัวเลขไม่ได้ แต่เอาเป็นว่าพอใส่ใบจานแล้วเนี่ย กลายเป็นว่าเดิมเนี่ยใบจานเราจะใส่ offset สาม เลยได้ chainline ห้าสิบสองสำหรับระบบ SRAM นะครับ อันนี้คือขาจานแกนเขายาวขึ้นมาเลย แล้วก็ต้องลอง มีการต้องลองแหวนครับสำหรับสเตอร์หกแปดเจ็ดสามที่เราใช้กันนะ ลองแหวนออกไปอีก หก มิลก็คือฝั่งละสามมิลออกไป เพราะฉะนั้น ใบจานก็จะถ่างออกสามมิล พอมาถึงตรงนี้ ถ้าเราใช้ขาจานเดิม นอกจากเราเปลี่ยนใบแล้ว ใบที่เราเปลี่ยนก็ต้องเป็น แต่เดิมสมมติ offset สาม เราต้องใช้ offset ศูนย์ เพื่อชดเชยตรงนี้ได้ อันนี้ก็คือพอแก้ได้นะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปมันถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยมันใส่กันไม่ได้เพราะ chainline มันจะคนเรื่องแล้วโซ่ โซ่มันใส่เข้าเฟืองไม่ได้ด้วย พอแกนยาวขึ้นต้องลองแหวน chainline ขยับไปทางขวามากขึ้น ถ้าเราหันหน้าไป ไปทางนี้นะครับ เราจับจับ ขึ้นคร่อมรถเนี่ย chainline ขยับทางขวามากขึ้น สาม มิลโดยประมาณ แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ผมแปลกใจเออพอเฟืองหลังเนี่ยเขาใส่กับ SRAM เป็น T-type อะเฟืองหลังมันใส่ ใส่กับ ยู ดี เอช ซึ่งเราถอดไอไอ hanger ถอด ยู ดี เอช ออกแล้วใส่ SRAM Transmission เข้าไปนะครับ ระยะ ที่เราใส่ตีนผีเข้าไปอะมันจะมีระยะเพิ่มขึ้น ดังนั้น SRAM ก็เลยขยับเฟืองทั้งอันเนี่ยไปทางขวาอีก ทำให้ เอาแบบบ้านๆยังไงดี ถ้าเรา ใส่ เราเราถ้าเราแบบสมมติชอบเฟือง สมมตินะสมมติเราชอบเฟือง เราอยากใส่ เฟือง SRAM Transmission จังเลยมันสวยจังเลย เอามาใส่กับชุด dropout ธรรมดาที่ไม่ใช่ ยู ดี เอช แล้วก็ถอด ยู ดี เอช ออกแล้วใส่ เป็น Transmission นะ คือสมมติว่า dropout ธรรมดาตีนธรรมดาเลย แล้วใส่ใส่เฟืองเข้าไปในในโม่เนี่ย มันติด คือระยะมันเหมือนขยับมาทางขวาเลย มันมันต้องการให้แบบ chainline ไปขวาทั้งหมด คือจะได้เหลือจะได้เหลือระยะที่ใส่ยางได้ใหญ่ขึ้นอะไรพวกนี้ครับ swing arm ก็ต้องกว้างขึ้น แล้วก็ ยู ดี เอช เนี่ยพอเราถอด ตีนผี ยู ดี เอช ออกใส่เป็น transmission ระยะเหลือเพิ่มขึ้น SRAM เลยขยับไปทางขวาอีก ก็ประมาณนี้ที่ที่ทำข้อมูลมา สรุปว่า transmission ใช้ กันไม่ได้เลยแม้กระทั่ง การขยับตีนผีหนึ่งคลิกเนี่ยจึ๊ดเนี่ยโปรแกรมมันจะขยับน้อยกว่าด้วยครับ เพราะว่าระยะช่องไฟของเฟืองมันน้อยกว่า ก็สรุปคร่าวๆ สั้นๆ ใช้งาน ปนกับชาวบ้านก็ไม่ได้เลย โซ่แคบลง ศูนย์จุดหนึ่งสาม ดังนั้นเฟืองจานหน้าก็ต้องแคบลง ช่องไฟระหว่างเฟืองก็ต้องแคบลง chainline ก็ขยับไปทางขวามากขึ้น แกนแกนขาจานก็จะยาวขึ้นทำให้ใบจานขยับทางขวามากขึ้น คือทุกอย่างขยับไปทางขวามากขึ้นครับ สามมิล วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สั้นๆ ง่ายๆ สวัสดีครับ